สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับผมไม่ว่าคนไหนนะครับต้องการที่อยากจะลงทุนนะครับเป็นการลงทุนแบบความเสี่ยงต่ำ แล้วก็ความปลอดภัยที่มันสูงมากๆก็คือการลงทุนโดยการฝากเงินไว้กับธนาคารเฉยๆนะครับแต่ที่นี่นะครับเป็นแอปธนาคารรูปแบบใหม่นะครับผมเป็นของ Land and House นะครับผมที่จะให้ดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับเพื่อนๆเนี่ยสูงถึง 6% นะครับผมโดยมีเงื่อนไขว่า เงินฝากเนี่ยจะต้องไม่เกิน 10,000 บาทนะครับและจะได้ดอกเบี้ย 6% ต่อปี 6% ต่อปีเนี่ยก็คือปีละ 600 บาทโดยทาง Land and House เนี่ยเขาจะแบ่งจ่ายให้เราเป็น2งวดก็คืองวดละ300 บาทโดยอัตราเฉลี่ยแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆฝากเงิน 10,000 บาทไว้ระยะเวลา1ปีเนี่ยเพื่อนๆจะได้ผลตอบแทน600 บาท600 บาทหารเฉลี่ย365 วันแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ที่วันละ 1.6 บาทกว่าๆเลยนะครับวิธีการสมัครนะครับผมมันง่ายมากๆครับผมเพียงเพื่อนๆเนี่ยเปิดบัญชีนะครับผมเงื่อนไขเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยเพียงเพื่อนๆเป็นสัญชาติไทยนะครับอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องไม่เคยเปิดบัญชีกับธนาคาร Land and House มาก่อนนะครับเพื่อนๆจะต้องเป็นลูกค้าใหม่นะครับผมสำหรับลูกค้า1รายเนี่ยสามารถเปิดบัญชีได้1บัญชีเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีเงินไม่ถึง 10,000 บาทนะครับแต่อยากจะได้ดอกเบี้ย 6% เนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับจำนวนวงเงินการเปิดบัญชีขั้นต่ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับผมก็สามารถได้รับสิทธิ์ดอกเบี้ย 6% แล้วแต่ห้ามเกิน 10,000 นะตรงนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำมากแค่ไหน
การสมัครเปิดบัญชีเนี่ยก็ไม่ยากเลยเพียงเพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Land and House มานะครับผมเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า LHB YOU นะครับแล้วเพื่อนๆก็เข้ามาที่อันนี้นะครับมาเพื่อ เปิดบัญชีนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆก็อ่านรายละเอียดสำหรับลูกค้าใหม่นะฮะแล้วก็อ่านรายละเอียดการให้ดอกเบี้ยการฝากเงินต่างๆนะครับแล้วก็กดเปิดบัญชีในส่วนตรงนี้นะครับเราก็อ่านนะครับอ่านแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยตรงนี้นะครับก็จะต้องให้ใส่แบบเป็นข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับผมเพื่อนๆพอใส่เสร็จนะครับก็กดดำเนินการต่อได้เลยหลังจากที่เพื่อนๆตั้งค่ารหัส username password นะครับผมแล้วก็ยืนยันรหัส OTP ผ่านเบอร์มือถือแล้วก็ผ่านเมลนะตรงนี้นะครับเราก็จะต้องอ่านเงื่อนไขนะครับผมแล้วก็กดติ๊กถูกนะฮะเพื่อให้ความยินยอมนะฮะเพื่อให้ความยินยอมแบบว่าเรายินยอมเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ กดเลยนะว่ายินยอมเงื่อนไขเพื่อการตลาดทุกอันนะฮะกดดำเนินการต่อไปได้เลยในส่วนตรงนี้นะครับเขาก็จะให้แบบตั้งรหัสตั้งคำถามนะครับผมเลือกคำถามเพื่อ ตั้งคำถามคำตอบเพื่อแบบว่ายืนยันความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาถึงช่องทางของการยืนยันตัวตนนะครับสำหรับใครนะผมที่เคยยืนยันตัวตน NDID กับธนาคารไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกผ่านแอปพลิเคชันของรูปแบบผู้ให้บริการธนาคารได้เลย หรือใครจะไปที่ยืนยันที่เซเว่นหรือที่เคาน์เตอร์ BTS หรือที่ LH Bank สาขาของธนาคารก็ได้นะครับ เพียงเพื่อนๆนำบัตรประชาชนไปถ่ายรูปแล้วก็ยืนยันสาขาใกล้บ้านได้เลย แต่ส่วนตัวผมจะใช้เป็นในส่วนของตัวนี้นะ ผมทำไว้ที่แอปธนาคารเรียบร้อยแล้ว
ก็มีแค่นี้แหละครับ ขั้นตอนการสมัครแล้วก็เปิดบัญชีกับ Land and House Bank จากนั้นนะครับผมเพื่อนๆก็ทำการยืนยันใบหน้าให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็โอนเงินเข้าไป 2,000 บาทขั้นต่ำนะครับ เพื่อเป็นการเปิดบัญชี แต่ 2,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับดอกเบี้ย 6% ต่อปีนะครับผม